สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับผมเมื่อนี้กาเฮ็ดคลิปอีกแล้วตามเคยครับผม อันนี้เป็น หอยลายผัดกุ้งถังครับผมพี่น้องนี่กุ้งบักย่อย
ไม่ได้ถัง
นี่ครับผมเฮ็ดเองครับผมเฮ็ดเองอ่ะบ่บอกยังไรครับพี่น้อง จัดเลยครับผม ของแบบนี้ต้องกินน้ำมือพี่น้องนี่เด้อ ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง นี่เบิ่งเปลือกมัน
อืม
เป็นแบบต้องจูบน้ำ
อร่อย
แซ่บพี่น้อง นี่เนื้อมันใหญ่ๆนี่
กินกับไข่ดาว
กินน้ำมือพี่น้อง
อืม คือกรอบ <laughs> คือกรอบ
มีไส้เนี่ยจังหน่อยหนึ่งพี่น้อง กินโดนไส้พี่น้อง กุ้งครับผม
อืมหอยลายอ้วน
เปลือกปิ้ง
อืม อืม
หัวกุ้ง นี่พี่น้องเมนูนี้มันต้องเปื้อนมือพี่น้อง นี่พี่น้อง
ลูกกินได้
เทคนิคการกินพี่น้องต้องจูบเปลือกก่อน มันแสบตรงนี้พี่น้อง เนื้อมันผสมเขา ใช่พี่น้อง
ตัวมันอ้วนเป็นกระดอง
เนี่ยพี่น้อง เนื้อมันหลาย อันนี้มันบ่แม่นหอยเป็นพี่น้อง หอยมันแซ่พิษมากไหม แต่สิมีไส้เนี่ยอย่างเนี้ยแหละครับผม
อืม
มือเนื้อเต็มเลย
อ้วนพัดระบบ
เดี๋ยว เอาเบิ่งกันพี่น้อง นี่ ไส้อายะเลยพี่น้อง เขาออกกัน บ่ไหว นี่ ผสมเขา มาพี่น้อง
เอา
มาครับกินไหม กุ้งครับพี่น้อง ได้จูบมือแสบเด็ดน้อง สร้างเสริมพัฒนาการมาสั่น <laughs> นี่พี่น้อง
มันตัวใหญ่ เดี๋ยวต้องซื้อมา ซื้อให้ลูกเบา
กุ้งพี่น้อง เนื้อมันเต็มสิไหมพี่น้อง เดี๋ยว ขออนุญาตเอาไส้ออกกัน ถือไป2 เม็ด เผ็ดพร้อมพี่น้อง <coughs> เนี่ย ไงเด้อพี่น้อง หมู่บ้านบ่ได้อยู่เฮ็ดคลิปพี่น้องติดงาน ก็เลยไม่เฮ็ดมื้อนี้ เอาหมองนี้ออกนี่บ่มีทรายเลยพี่น้อง ผมขออภัยด้วยพี่น้องผมขออนุญาตใส่มือเด้อ ใส่มันกินบ่แซ่บเมนูนี้ เนื้อเต็มอันเนี้ยอยู่พี่น้อง หอยลาย หอยลายจัมโบ้ว่าซั่น นี่ครับ หมองทรายมัน เต็มอันเนี้ย ผมก็แปลกใจคือมีทรายหลายแท้ จูบมือนำพี่น้องจังแซ่บ มากุ้ง เนื้อบักหลายพี่น้อง
อืม อ้วน ของแท้เลยว่า
เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่ง นี่พี่น้อง ข้าง <coughs> ในมัน เนื้อขาวๆใสๆเลยตัวใหญ่ มันคือสิไส้หลายหรอกอู้ยไส้ไม่ไส้พี่น้อง ขออนุญาตฉีกมันออกก่อนพี่น้อง คันว่าเป็นหอยเป็นเขาสิล้างไส้ได้ง่ายพี่น้องถ้าเป็นหอยตายแล้วมันล้างยากพี่น้อง ก็เลยล้างอยู่ 3-4 น้ำนั่นไส้ก็ยังมีอยู่
อืม อ้วน หมูอ้วน อ้วนทุกตัวเลยอะ อืม
ไส้เต็มปากพี่น้อง
<laughs> เป็นธาตุดิน
นี่เปลือกตัวใหญ่ๆนี่พี่น้อง เบิ่งเนื้อ ปื้ยพี่น้องเลย มันแสบนี่หอยไล่เนี่ย มันเอิ้นหอยไล่โบว่าซั่น อ่ะอันนี้คือสิบ่มีไส้ดอกผมว่า อ่ะพี่น้องจัดไป มีอยู่พี่น้อง เริ่มอิ่มแล้วพี่น้องเลย กินบ่หลายกินบ่เก่งครับแต่ก็อยากเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ มาขอปรุงจักโตพี่น้อง จัดไปครับผม
วันนี้หวยออกขอให้โชคดีทุกคนเนอะ
<laughs> ถือเจ้าของกับไข่แน่อยู่พี่น้อง นี่เด้อ
เห็นอยู่
คันถือหวยก็มาเฮ็ดคลิปไปเบิ่งคือเก่าพี่น้องบ่ไปใส่ดอกนี่ปรุงเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตพี่น้องดูดมือมันแสบคือหยัง
อืม
อิ่มแล้วพี่น้อง กินบ่หลาย ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์กันมาหลายๆครับพี่น้อง คอมเมนต์มาโหลดเด้อบอกว่าอยากให้ผมเฮ็ดอีหยังให้เบิ่งก็บอกมาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย